อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เรามาอยู่กับเกม ฮอนนะฮะหรือ Hero of Newerth นะฮะ กับผมนะฮะ JokerGamerTV นะฮะ โอเค เรามาประเดิมคลิปแรกด้วยเกมออนไลน์กันเลยนะฮะ ออนไลน์นะ ที่ผมมี Swift Blade นะครับกับ
ผมไม่ได้อัพตันมาด้วย
เอ่อ Hammerstorm
เนี่ยเราไม่มาแก๊งกันหมดเลยเนี่ยสี่คนเนี่ย
Blade แล้วก็ Pyromancer นะฮะ ส่วนทีมฝั่งนู้นทางด้าน Legion นะฮะก็มี
แต่อูแม่งตันไม่โดนอีก
Magnus เอ่อ Geomancer Monkey King Shadow Blade แล้วก็ Keeper of the Forest นะฮะ
ตันไม่โดนควยไม่มีควยให้ตันวะ
มึงมากูเอ็ก
โอเค เรามาเริ่มกันเลย นะ อันนี้เขาปล่อยออกเขาแก๊งไปนะ ผมบอกตรงให้ไม่เล่นนานไม่เก่งหรอกฮะ มีแต่ตัวนี้แค่นี้
คนละมุมเลย มาอยู่นี่กับกูดิ
อ่าฮะ
ไออู่ตันยัง
นะเขาก็ปรึกษาไปนะ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ผมเล่นเป็นไนท์ฮอลนะฮะ โอเคเทปทูไงเทปทูเอ่อต้องมีอวตารเป็นของตัวเอง
กูไม่อยู่นะดีแล้ว
<laughs> โอเคฮะ
ปีสูตรเทียบปีสูตรเฟดไอ้สัตว์
โอเคฮะ ผมขอปิดไมค์ด้วยนะฮะ จะได้ไม่เป็นการ รบกวนกับการ cast เกมนะฮะ โอเค กูไม่รู้ กูไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเค จะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ชั่วโมงก็ชั่วโมงฮะ โอเค ต้องดูฮาร์ดดิสก์ด้วย ดูฮาร์ดดิสก์ด้วย นะ ศูนย์นะ อ่ะหนึ่งแล้วอ่ะหนึ่งอู้หนึ่งแล้ว โอ้หนึ่งแล้ว โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว โอ้มาบานเลย โอ้มาบาน กูตายแล้ว กูตายแล้ว เออกูตายแล้ว ไม่เอานะ โอ้เชิดเย่เย่เย่ โอเค โอเค จับจูก็สู้อะไรไม่ได้นะ มันต้องฝีมือล้วนๆนะ อืม นะฮะ อืม ส่วนข้างบนนะ รอดัก รอดักคิวก็ไม่ไม่เกิดเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ <laughs> ไม่ ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยมันเร็วไปนะ เรามาจากคลิปก่อนที่สองนะ เดี๋ยวไงเวลเราก็ทันนะ ไม่เป็นไรเอาดีคนเดียว อ่า ไปไปไปเจียวเมเซอร์แม็กนัทนะเจียวเมเซอร์เจียวเมเซอร์ ว้า ฟัก ทำไมกูต้องอัพคีย์ก่อนวะไม่เข้าใจเลย นั่น มันถูกหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอัพถูกหรือเปล่า <laughs> นะ อ่านะเขียบโอเค จะไปดันมาเลยจ้าจะได้เยอะๆอ่าข้ามไม่ได้อยู่แล้วก็ดันต่อนะโอเค ลาดคีปฮะลาดคีปหน่อยลาดคีป โอ้ปอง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 อะไรเนี่ย เย่จะได้ จัดไปนะ สองนาทีแล้วฮะสองนาทีแล้ว ดูรูนทันทีครับผม โอเค regeneration นะฮะ ผมไม่มีใครคิดจะเอาหรอกมั้งเนี่ย ไม่มีผมก็เก็บแล้วกันโอเค ก็เก็บ โอเค <laughs> ไม่พิมพ์เราก็ไม่สามารถ ให้อะไรคุณได้นะฮะไม่พิมพ์ <laughs> ผมปิดไมค์นะฮะผมไม่ผมไม่ต้องการเสียงไมค์มารบกวนนะ เพื่อเป็น แนวทางในการแคสเกมที่ดีนะฮะโอเค ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะ อาคีไปไกลสิเว้ย ฟัก มันมาแล้วมันมาแล้วนะ โอ้โหโดนกูด้วยโอ้โหโดน แมวแมวแมว เออ ไม่ดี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  นะฮะมันเป็น เออได้เวลละเออได้เวลละ อีกสักตัวดิอีกสักตัวดิ จะได้เวลสี่สักที เฟดก็ยังเวลหนึ่งอ่ะเฟดเวลสองแล้ว นะฮะผมเวลสี่โอเค ตามทันนะตามทันแน่นอน แน่นอนน่ะ ใช่เลยอ่ะเออ นี่แน่ไม่ได้แดกหรอกเฟด นี่แน่เอาไม่ได้แดกกู <laughs> พยายามเอือนี่ นี่แน่นี่ นี่แน่ นี่แน่อย่าให้กูได้ตีนะฮะพวกกูดัดตังเลยนะฮะโอ้ ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันก็ใช้ได้อยู่เห็นป่ะ นี่ไม่ได้แดก โอเค นี่นะ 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 นี่นะเอา นี่นะ รอได้เบอร์เซิร์กกันเถอะมึงรอได้ นี่นะ นี่นะ ไม่ ไม่แน่ ให้รองเท้ากับเบอร์เซอร์ก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยว่ากันนะนะ จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ ไอ้นะ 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 <laughs> อย่าไปสนนะครับผมเงียบไปหรือเปล่าผมเพิ่งแคสใหม่นะก็ต้อง อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย มันก็ต้องเป็นแนวอะไรเงี้ย มันก็ต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย มันก็ต้องแนวนี้อะไรนะอะไรเงี้ย โอ้ลืมกดสายรองเท้านะฮะโอ้ <laughs> ไม่น่ากูซื้อแล้วกูลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง อ้าวไพโรแมนเซอร์นะลงมาสนับสนุนนะ แล้วก็นี่แน่ ตังกูฮะตังกูเอ้ยนี่แน่นี่แน่ เออนี่แน่ แม็กมันมาไม่แม็กมัน เยี่ยมจ้าเอ้ากูยังไม่ตีเลย เฮ้ยอะไรวะ เปิดหมอกตายพระเจ้าเปิดหมอก โอ้ไม่นะ ไพโลร้องโอชิตเลยนะครับผมโอ้โห เจ้าช่วยกูอันติแทบตายมึงมึงเปิดหมอกมันตายเลยเปิด มันน่าจะอุทานไว้ขนาดนี้นะประมาณประมาณ นะ จริงๆแล้วหมอกมันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยเอ้ยอย่าตีเอ้ยอย่าตี ตีนี่ดีกว่าเอ้ยอย่าตี เพี้ยโอ้โหเป็นการทักทาย ทักทายว่าเรายังอยู่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิเฮ้ย มันปรับใหม่แล้วลืมไปยา ผมชอบเรียกของแบบในฮอนนะอะ you know อืม เข้าใจว่าอืม ไอติดเอ่อ A เมื่อก่อนนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นะ พอมีฮอนมาปุ๊บอะไอก็อยู่ไม่ได้มันจะอยู่ไม่ได้เลย โอเค โอเค เดี๋ยวผมส่องในป่าให้ไพโรแมนเซอร์ก่อนแป๊บนึงอ่า มีฟาร์มมีฟาร์มมีสองฟาร์มเล็กน้อย มีสองฟาร์มเล็กน้อย ไม่ดีนะจ๊ะไม่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวใบให้นะจ๊ะ เดี๋ยวใบให้นะจ๊ะ เออ นี่มันก็ต้องของฉันนี่มันก็ต้องของฉัน fuck ไม่แกแก แกแย่งคีปฉัน ไม่เอานะ ไม่ดีมันไม่ดี เอ้ย Yeah fuck yeah fucking make it yeah oh yeah oh yeah มันโดนกูแล้วโอ้โอ้ yeah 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 แย่เลยโอ้ <laughs> แย่แล้วแย่แล้วจะหมอกดีไหมเนี่ย หมอกเลยแล้วกันนะหมอก เราหมอกให้กันแล้วกันนะอู้อะไรเนี่ยอู้อะไรเนี่ยมังกี้ด้วย มีมังกี้ด้วยนะมีมังกี้ด้วย ขอเตือนพวกนายไว้อย่างหนึ่งนะ โอ้โหตายคามือจ้าไม่เอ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 า โอ้ยอสโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บิงไม่ได้นะบิงไม่ได้นะอืไม่เหมาะนะฮะ เป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะนี่ขอเลยแล้วกันนะนี่ขอเลย โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ดีไม่ดีอู้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอู้ไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า เอือ <laughs> เอาแล้วเอือโดดครับเอือเอือตายครับ ฮึบ ฮึบ แปะอ้าวเฮ้ยฮึบ ฮึบ <laughs> you know um you you ตายแน่นอนน่ะโอ้ชอ ลอ
Hey, one of your structures is under attack.
โอ้ มันเจ็บนะเนี่ยตบเกมแตกเนี่ย มันต้องซีด มันต้องซีดอะ ทำไมต้องเสี่ยวอ่ะนายทำไมต้องเสี่ยว นายเธอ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 เรา เราขอเยอะตูดหน่อยได้ไหมนะครับ <laughs> ไม่ดีเข้าข่ายไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเล่โอเล่ ขอนะขอ ไม่ได้ล้านนะ <laughs> ไม่ได้ล้าน เออ อ่า เจ้าโลมา เออ ไม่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 เราไม่เชะไม่มิอะไรทั้งสิ้น เมื่อกี้ยังบอกเมื่อกี้ยังบอกอยากได้ผีแพนด้าอยู่เลยนี่นะ เฮ้ยตอนไหน โอ้ไม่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 นี่แน่คุกไหม อ่านี่แน่ ไอ้ยาเฉยเฉยมา เฮ้ยมันหวานหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากเข้าเลย หวานมั้งนะ หวานมั้งหวานไปหวานมั้ง อู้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 โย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  ไม่เอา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  นี่แน่ไม่เอา ไม่เอาแต่ฉันเอาอ่ะ Yo Monkey King Monkey King Monkey แปะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่เอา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  แปะ แปะแปะครับผมบ๊ายบายจ้าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
It's cute you're still trying.
โอ้โห double jab ครับ double jab ไปแล้วกลับบ้านแล้วจ้าไปแล้ว
Double tap.
นี่แน่ โอเค เราจะออกอันนี้ต่อ มันเป็นสูตรหลักของผมเลย การล้าง <laughs> การล้าเป็นสิ่งที่ดีนะการล้าเป็นสิ่งที่ดีเราเราทำให้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เราเราล้าไปเพื่อให้ให้ทีมชนะนะฮะโอเค ก็มันก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้านายคิดว่าเราใช้ไม่ได้นายก็ นายก็เงียบๆไปเถอะเฮ้ย อืมอืมโอเค อืมอืมเอาตายไม่ต้องไปช่วยแล้วล่ะ โอเคคอนสตันมาแล้วนะก็คือ Blue Tailser หรือเปล่าอะไรไม่อ่านไม่ออก Elder Parasite นะฮะ ใช่ป่ะเนี่ยใช่ อืมฮึมฮึมฮึม ฮึมตันตันหมดไปแล้ว นี่แน่เฮ้ยจ้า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  โฮเด้โฮเด้
Too hot for you.
เย่ เย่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  โอ้โหออกคอนตันปุ๊บแม่งแม็กมัดแบบ ขี้ไก่อ่ะโอ้โห ตีสี่ทีห้าทีตายแล้วกำกำ ผมก็อัพแบบเนี้ยนะผมเน้นสามก่อนเพราะมันชี้แรง you know มันตีชีตายง่ายดีได้ตังค์เยอะดี เอากำมาได้ เย่ ฉันมาแล้วนายจะมาแทงกับฉันหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง โอ้ยา นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ้าวกำนี่แน่ อ้าวกำกำกำนี่แน่เออ มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแก๊งแล้วจ้า แต่สองผมตายตอนไหนเนี่ยตายตอนเท่าไหร่เนี่ยผมจะได้อินไหมเนี่ย เฮ้ ไม่เอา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  ไม่อยากเข้ามันหวานแน่นอนผมไม่อยากตายอ่ะ you know ตรงมงเหมียวคือ โอโอละลือโอเมียวเมียวอาแวคือ <laughs> ไม่ ไม่ลดชั้นลดชั้น นี่สองร้อยสามสิบ โอเค ผมอ่านชี้ไม่ออกชี้อ่านตรงไหนมันดูยังไง ไม่เห็นชี้สองร้อยสามสิบก็สองร้อยสามสิบนั่นแหละ หรือว่ามันถูกแล้ว <laughs> อืมอืม <coughs> วาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ผม ผม เป็นคนรักสุขภาพเล็กน้อยมั้ง เล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่ นี่ไง
Oh.
Yeah
Kinky.
double tap
Double tap.
three kills already โอ้ยไม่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 โอ้มีบิงอ่ะ วิ่งไปเฟดวิ่งไปฉันจะบิงตามนายไปเอง ไม่ เดี๋ยวว่าฉันไม่เอาดีกว่านะ ฉันคิดว่าฉันควรควรจะดันบ้านนะเนี่ย หรือว่าลาดบ้านเขาดีวะ เอื้ออ้าวกำเอื้อ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โหสิบห้านาทีโดนคอนแน่นอนเลย ไม่ได้อินกันพอดี เดี๋ยวดูนะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อ้าวโอ้มันมีหกสิบวิ ห้าสี่ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบโอ้ยอย่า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 รู้จักจ้าจ้าจ้าอ๋อไม่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเขาจะเอาโลมา อ้า
Hey, one of your structures is under attack.
ไม่ เอา ไม่ไม่ไม่ตกว่าไม่ Immortal Genocide ใช่ไหมเนี่ย Geomancer มันมันคนละชื่อมันตัวเดียวกันอะไม่รู้อ่ะ อืม ดูนายสิสิโอ้โห มันจะเกิดแล้วได้แท้อืม ไม่น่าซ่าเลยเล่า มีทั้งสามคนเนี่ยลุมเราเนี่ย ชอบนะใช่ไหมการลุมโซมเนี่ย เอานะเราให้โอกาสการเป็นใหม่ ไม่ต้องแล้วล่ะ อุ้ยอย่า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 พลาดช็อตเด็ด โอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วกระโดดไม่ไม่กระโดด หรือกระโดดเขาหมดเนาะ อืมกระโดดหมดไปแปดวิเลย โอเคเราเกิดแล้ว ได้สักป้อมหนึ่งนี่โอเคเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เซอร์มาเจอรี่เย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 ่ ฉัน warp มาแล้วนะ ฉัน warp มาแล้วนะ ฉัน warp มาแล้วนะ โอ้ยไม่ไม่นะตันเลยเยี่ยม เยี่ยม แล้วฉันจะไปคุยใหม่กับเขาทำไมวะเนี่ย แต่เขามาไลฟ์กันนะไม่เอาไม่เอา ยังไม่มีจียังไม่มีโคเด็กเลย นี่ก็ลาคลิปแกต่อไปแล้วกันนะ โอ้ยังได้ อย่างน้อยก็ยัง ได้อย่างน้อยก็ยัง
Hey, one of your structures is under attack.
ได้ โอเค จัดไป สามพันใช่ไหมโอเคโอเคจากมัน หมุนหมุนติ้ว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 อ้าวตายฮะกระโดดสิไม่กระโดดกระโดดแล้วกระโดดแล้ว อืม เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงในฮาวจะมาทำไหมโอ้โหอันตีสาดไปอือหืออือสวิตเบดรอดได้ไงสวิตเบดรอดได้ไงมีไอซะด้วยมีไอซะด้วยโอ้โหไม่เอาไออ่ะ ไม่ เอาอายอ่ะโอ้แล้วเขาจะเอายังไงอ่ะเนี่ย
Hey, one of your structures is under attack.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าแหลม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 แหลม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 เหรอแหลมเหรอ นี่แน่ อย่าอย่า
Someone likes to get spanked.
อย่าอย่า เอออายนี่หว่าเอ้ยอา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 ย ลืมลืมลืม กำกำกำโทษโทษกำ โอ้โหยอมแพ้แล้วอะ ถ้าได้นี่แบบ เขาตีผมไม่เข้านั่นไง อันนี้ฮะก็จบไปเลยแบบสิบห้านาที
Oh, call Hellboy wins.
เฮ้ยสิบเจ็ดนาทีนะฮะสกอร์อยู่ที่ยี่สิบห้าต่อสิบนะฮะ การคิวของแต่ละคนก็สุดยอดสูงพอใช้ได้นะโดยเฉพาะคนเก่งอย่างผมนะฮะเก่งลาดนะฮะ โอเคนะเทพทูไม่มีเทพทูอยู่ไม่ได้นะฮะอือนี่ไง เนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะโอ้โหหมุนติ้ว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  อืมนี่ไม่มีคนอย่างผมนี่ไม่มีใครสู้ได้นะ โอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอีอีบันแจ้อี